สรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็วันนี้เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมผลบอลนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับป๋าต้นก็อยากจะแนะนำ แอท ที เอ็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับในกลุ่มนี้ของแท้แน่นอนนะครับมีการแจกทีเด็ดกันทุกวันนะครับแถมยังเป็นกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในกลุ่มนะครับสามารถแอดไปขอเข้าร่วมกลุ่มผ่าน ไลน์ แอท ที เอ็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้เลยนะครับแล้วสำหรับผลบอลเมื่อคืนนะครับเริ่มที่ผลบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับคู่แรกนะครับก็จะเป็นคู่ของแมนซีพบกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้ก็จบด้วยการเจ๊ากันด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ครับส่วนคู่ของบอร์นมัธพบกับคริสตัลพาเลซนะครับก็จบเจ๊าจืดแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับคู่ของเชลซีนะครับก็เปิดบ้านพ่ายกับทางด้านของฟูลแลม หนึ่งสอง นะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่า สามศูนย์ นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเฉือนเอาชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ เวสต์แฮมบุกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเอาชนะแมนยู สองศูนย์ แล้วก็ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง นะครับไปต่อที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพ่ายกับเบอร์ลี่ ศูนย์สอง แบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านเสมอกับซันเดอร์แลนด์ สองสอง มิดเดิลสโบเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์แบบดูเดือด สามสาม นะครับนอริชซิตี้เปิดบ้านเอาชนะมิลวอล สองหนึ่ง วัตฟอร์ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะพอร์ตมัธ สองหนึ่ง เปสตันเปิดบ้านเอาชนะฮัลซิตี้ หนึ่งศูนย์ บริสตอลซิตี้เปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์ หนึ่งศูนย์ โคเวนทรีเปิดบ้านถล่มพีมัต สี่ศูนย์ ซอนซีซิตี้เปิดบ้านถล่มทางด้านของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ สามศูนย์ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ สามสอง ดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ส่วนคู่สุดท้ายก็เป็นคู่ของสโต๊กซิตี้เจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับก็เป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดที่คว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับและนี่ก็คือผลบอลของพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนชิพในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับถ้าหากชอบก็กดไลค์ถ้าหากใช่ก็กดแชร์กับช่องของป๋าต้นกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ป๋าต้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ